ถอนกำไรจากแอป Droprich ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ขั้นต่ำในการถอนเงิน สามร้อย บาทถึง ห้าหมื่น บาทต่อวัน วันนี้โค้ช เอ โอ วาย จะมาถอนกำไรจากแอป Droprich ห้าหมื่น บาทค่ะ ไปกันเลย ไปกดที่ Cash เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อกดที่ Cash แล้วนะคะ เราไปกดที่คำว่าถอนค่ะ อ่า ถอนอยู่ด้านบนนะคะ กดเลย หลังจากนั้นนะคะ ยอดที่ต้องการถอนจำนวน List Point ที่ต้องการถอนค่ะ หนึ่ง List Point เท่ากับ หนึ่ง บาทค่ะ ตอนนี้มีอยู่ ห้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้นะคะ เราจะถอนที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ ใส่จำนวนที่ต้องการถอนค่ะ ห้าหมื่น บาทค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดด้านล่างค่ะ ถอน List Point ค่ะ กดถอน List Point เสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้เราใส่ช่องทางรับ โอ ที พี ค่ะ ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ปลอดภัยนะคะ จะเลือกเป็นเบอร์โทรหรือว่าเป็นอีเมลก็ได้นะคะ โค้ชเลือกเป็นเบอร์โทรละกัน กดเลือกเบอร์โทร แล้วกดคำว่าถอน List Point ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะรอรับ โอ ที พี นะคะ เข้ามาแล้วเราก็นำมาใส่ช่องนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ แปดหกแปดสามแปดเก้า แปดหกแปดสามแปดเก้า หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ ดำเนินการสำเร็จเป็นการถอนนะคะ กำไรจากแอป Droprich ห้าหมื่น บาทเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ อ่า รายได้นะคะ มันจะเด้งมาที่ธนาคารนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดการถอนนะคะ List Point สำเร็จเรียบร้อยนะคะ ถอนไป ห้าหมื่น บาทนะคะ ค่าธรรมเนียม สามสิบห้า บาท แล้วก็มีการหักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นำส่งสรรพากร และมีการหัก ดี อาร์ Point ไปให้เราช้อปปิ้งซื้อสินค้าครั้งถัดไปโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะคะ เรากลับไปดูหน้าหลักก่อนนะคะ อ่า Droprich เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ที่รวบรวมอาหารเสริมสุขภาพความงามเครื่องสำอางนะคะ อยู่ในแอปนี้เลย แล้วก็เป็นสินค้าเกรดพรีเมียมนะคะ อ่า เราแค่ดาวน์โหลดนะคะ แอปมานะคะ มี ไอ ดี Code เป็นของตัวเองนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างกำไรแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ จะมียอดเงินนะคะ เด้งเข้ามา รอประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพราะว่าถอนปุ๊บเนี่ยเงินจะเด้งเข้านะคะ ธนาคารของเราแล้วก็จะมียอดโชว์มา นี่มาแล้วค่ะนะคะ ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยกับการถอนเงินแอป Droprich นะคะ ไปหาดาวน์โหลด